เอาละผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ของในโพสต์ Facebook กันเนาะอ่ะแต่ขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะแล้วก่อนอื่นเลยนะครับผมเราได้กดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เนาะอ่ะพิมพ์ตามมาแบบนี้เลยนะผมให้พิมพ์ตามมาเนาะ อ่ะแล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามกันมาได้แบบนี้แล้วจะเจอเว็บไซต์นี้นะครับผมก็เลยได้กดเข้าไปกันได้นะครับผมกับในเว็บไซต์เนาะ อ่ะแล้วก็พอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่ในเว็บไซต์ในเว็บไซต์ก็จะมีได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกับสมัครสมาชิกกันเนาะใครนะผมที่ไม่มีสมาชิกก็เราได้กดสมัครกันไปได้เลยแล้วผมเรากดสมัครกันไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วพอได้กดสมัครกันมาแล้วผมที่หน้าต่างการสมัครเขาจะมีได้กรอกชื่อกรอกเมลกรอกรหัสผ่านอะไรไปแบบนี้เนาะแล้วก็มาที่ที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันแล้วกดสมัครไปผมเท่านี้ง่ายๆแต่เป็นการสมัครกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะหรือว่าใครผมที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วจะลงชื่อเข้าใช้งานก็นำมากดลงชื่อเข้าใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยแล้วผมแบบกดลงชื่อเข้าใช้งานกันไปเนาะ อ่ะแล้วพอได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะก็ได้มีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้เนาะหรือว่าใครนะครับผมที่ไม่มียอดเงินหรือจะทำการเติมเงินก็ให้มากดที่ตรงนี้กันได้นะครับผมที่คำว่าเติมเงินเนาะอ่ะแล้วก็พอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่เติมเงินในหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะเพียงแค่กดเข้ามากันแล้วที่การเติมเงินนะผมเราก็จะมีช่องทางหกช่องทางการเติมเงินแบบนี้กับเราได้เลือกเนาะเราก็เลือกกันไปผมในหกช่องทางการเติมเงินแบบนี้เนาะพอเติมเงินไปได้ครั้งนี้ยอดเงินก็จะเติมขึ้นมาเสร็จแบบนี้เราก็ไปใช้งานกันได้เนาะหรือว่าใครที่เติมเงินไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วผมที่ให้กดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้เลยเนาะเรากดกลับมากันนะผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์อ่ะแล้วก็พอได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เราทีนี้ครับเลือกหมวดหมู่หรือบริการที่ต้องการทำการกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยเราก็เลือกแพลตฟอร์ม Facebook กันไปก่อนเลยผมเราก็มาเลือกหมวดหมู่เนาะจะเพิ่มยอดแชร์ของโพสต์ Facebook แล้วผมก็เลื่อนหากันดูเนาะก็อยู่ตรงนี้เลยแล้วกดกันไปอ่ะแล้วก็พอเลือกกันไปได้ที่หมวดหมู่ทีนี้ก็เลือกบริการกันต่อได้เลยผมที่บริการเนาะบริการมีเป็นแบบนี้ครับเราได้เลือกเราก็เริ่มไปได้เลยผมผมจะเลือกเป็นอันนี้เลยแล้วกันเนาะก็กดกันไปอ่ะแล้วก็พอได้เลือกไปได้แบบนี้แล้วผมอ่ะผมผมจะเลือกผิดเดี๋ยวเลือกใหม่แล้วผมเลือกเป็นอันแรกนี้เลยดีกว่าเนาะอ่ะนี่นะครับผม นี่เนาะอ่ะแล้วพอเลือกกันไปได้ทั้งหมวดหมู่บริการแบบนี้ที่เราได้เกิดกลับมาที่โพสต์ Facebook ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ อ่ะแล้วพอได้ลิงก์โพสต์ Facebook เรากันมาผมให้ลิงก์มาวางเนาะอ่ะพอวางลิงก์กันไปได้แบบนี้แล้วให้เราใส่จำนวนต้องการเพิ่มไปได้เลยอ่ะแล้วพอได้ใส่ทางนี้แล้วก็จำนวนได้แบบนี้แล้วก็สั่งซื้อกันไปได้เลยเนาะ อ่าเผื่อใครสงสัยแล้วผมว่าเมื่อกี้ผมเปลี่ยนบริการทำไมเนาะก็เมื่อกี้บริการผมเลือกไปขั้นต่ำมันอยู่ที่หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยเนาะผมก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่าแล้วผมจะได้สาธิตได้ง่ายๆแล้วผมจะสั่งแค่ยอดหนึ่งร้อยเนาะอ่ะแต่ในส่วนบริการอะไรต่างๆเขามีค่าเฉลี่ยค่าต่ำขั้นต่ำอยู่ที่ตรงไหนถ้าผมเผื่อใครที่สนใจอยากจะใช้บริการไหนก็สามารถที่เลือกกันได้เลยเนาะอ่ะแล้วผมมีบริการเยอะแยะเลยนะครับผมอ่ะและพอใครที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะดูหมวดหมู่บริการอะไรจากการทำการไปแล้วผมก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยนะครับผมที่ประวัติการสั่งซื้อเนาะเผื่อใครสั่งซื้อไปแล้วอยากจะดูหมวดหมู่บริการอะไรยังไงผมก็สามารถที่จะกดเข้ามากันได้เลยเนาะที่หน้าต่างตรงนี้เขาจะมีการแจ้งบอกยอดออเดอร์ให้เราได้ดูกันได้เป็นแบบเมื่อกี้ที่เราได้ทำการไปเขาก็แจ้งบอกเรามาเนาะว่าเราดำเนินการเนาะหรือว่าใครที่ได้ดูหมวดหมู่บริการอะไรกันอยู่ในตอนนี้ที่สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะดูอะไรเป็นการฆ่าเวลารอหรือว่าอยากจะดูบริการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมนอกจากที่ได้ทำการไปแล้วผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เป็นคำว่าบริการเนาะ อ่ะก็กดเข้ามากันได้เลยผมในหน้าต่างบริการในหน้าต่างบริการเขาได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วมาทำการดูหมวดหมู่บริการอะไรกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะอยากจะทำการด้านไหนเลยอยากจะดูที่รายละเอียดบริการอะไรยังไงก็สามารถที่จะกดคลิกเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยผมหน้าต่างของตรงนี้ก็ได้มีหมวดหมู่บริการเลยตั้งเยอะๆตั้งเยอะแยะมากมายเป็นแบบนี้เลยเนาะเผื่อใครอยากจะดูหมวดหมู่ไหนหรืออยากทำการอะไรยังไงสามารถที่จะกดเข้ามาคลิกที่ดูตรงนี้กันได้เลยผมก็จะมีหมวดหมู่รายละเอียดให้เราได้กดคลิกดูกันได้หรือว่าเลื่อนดูกันได้เนาะอ่ะหรือว่าใครนะตอนนี้ที่กำลังดูหมวดหมู่บริการอะไรกันอยู่หรือว่าทำการอะไรกันอยู่ในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องหรือว่าสั่งซื้ออะไรกันไปแล้วมีปัญหาในออเดอร์หรือว่ายังไงเนาะสามารถได้กดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์แล้วมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้เราได้กดคลิกเข้าไปแล้วผมแล้วเขาก็จะขึ้นสองช่องทางในการแจ้งปัญหาให้กับเราเพื่อไปแจ้งปัญหากับแอดมินเนาะเราก็สามารถที่เลือกช่องทางในการแจ้งปัญหากับแอดมินสองช่องทางนี้เพื่อไปแจ้งปัญหากับแอดมินได้เลยผมสำหรับเขาที่เกิดสำหรับเราที่เกิดปัญหาในการใช้งานหรือว่าสั่งซื้อกันไปในออเดอร์แล้วออเดอร์เกิดมีปัญหาหรืออะไรยังไงเนาะก็สามารถที่จะตามสองช่องทางนี้กันไปได้เลย อ่ะหรือว่าใครในหน้าที่นี้ที่ได้ใช้งานกันไปแล้วไม่ได้เกิดมีปัญหาหรือว่าขัดข้องอะไรยังไงเลยแต่ว่าใช้งานกันไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ดูว่าผมเผื่อใครได้ใช้งานไปแล้วอยากจะลองแนะนำใครให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เนาะสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยผมที่คำว่าเนี่ยที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะอ่ะพอได้กดเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนในหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมมีกับเราสามารถที่จะกดเข้ามาเนาะแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้แล้วผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนาะให้เขาได้เข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อทำการสมัครและทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์ผมตอนนี้ง่ายๆแต่เป็นการสั่งซื้อเอ้ยเป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะอ่ะและหรือเผื่อใครผมที่กำลังดูผมอยู่ในตอนนี้แล้วทำการอะไรต่างๆตามผมอยู่ตอนนี้ผ่านมือถือเนาะตอนนี้เว็บไซต์ผมเกมมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยเนาะเผื่อใครได้ใช้งานแล้วดูผมอยู่ตอนนี้อยากจะใช้งานกันแบบบ่อยๆหรือว่าอาจจะใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าติดใจแล้วอยากจะลองใช้งานบ่อยๆสามารถที่จะดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันของทางเว็บไซต์ให้เพื่อเป็นเพื่อให้ไปเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือของท่านได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะอ่ะใครสนใจก็เข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผมอ่ะและเพื่อไม่เสียเวลาเลยด้วยเราลองกลับมาดูที่ยอดแชร์บน Facebook แล้วกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวลองนี้หน้าจอกันดูว่าผมว่ายอดเป็นไงบ้างเนาะอ่ะแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดแชร์บน Facebook เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะและเหมือนจะมีเป็นการแถมเพิ่มขึ้นมาแล้วด้วยผมเป็นตั้งเยอะแบบนี้เลยเนาะอ่ะแล้วขั้นตอนก็ง่ายๆแบบนี้ด้วยผมสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะใครสนใจหรือจะเข้ามาทำตามหรือจะเข้ามาทำการผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ให้ให้ได้เข้ามากดเข้ามาลิงก์เว็บไซต์แล้วให้เข้ามาทำการกันได้เลยเนาะแต่เว็บไซต์ก็ไม่ได้ยากเลยผมในการใช้งานเนาะแล้วเผื่อใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องอะไรยังไงเนาะก็สามารถที่ไปแจ้งปัญหากับแอดมินในส่วนที่เขามีให้ได้หรือว่าตามที่ผมได้สอนได้บอกกันไปได้เลยผมกับการใช้งานเนาะอ่ะและในส่วนคลิปวิดีโอของในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากหรอกที่จะฝากก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ด้วยแล้วกันเนาะถ้าว่าพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขอโทษกันด้วยนะผมสำหรับคลิปวิดีโอของในวันนี้เนาะหรือถ้าใครที่ดูกันไปแล้วไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรแล้วดูจนถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณเรื่องที่รับชมเนาะก็ขอบคุณนะครับ